สวัสดีค่ะ เลขเด็ดวันนี้นะคะ ก็จะพามาชมฮานอยสามนอยนะคะ ในงวดวันที่ ยี่สิบ เดือน ห้า ปี หกสี่ นะคะ ก็มาชมแนวทางวันที่ สิบเก้า เดือน ห้า ปี หกสี่ กันก่อนนะคะ ก็เมื่อวานให้เด่นเม็ดเดียวนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ กับเลขเด็ดวันนี้นะคะ สามนอยก็จะมีพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ เมื่อวานก็ให้เด่นสองรูดสองวิ่งสองนะคะ ก็ สูตรรวมสามนอยนะคะ สูตรรวมสามนอยนะคะ ก็ลุ้นได้ตั้งแต่พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ก็ที่จริงก็ลุ้นได้ทั้งสี่นอยนะคะ ตั้งแต่เฉพาะกิจได้เลยนะคะ เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ แนวทางก็จะมา สี่นอยนะคะ ประมาณสี่นอยนะคะ แต่แอดก็จะลงให้สามนอยนะคะ สามนอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ เลขเด็ดวันนี้นะคะ เลขเด็ดวันนี้ ก็มาชมวันที่ สิบเก้า กันก่อนนะคะ เมื่อวานเนาะวันที่ สิบเก้า ให้รูดสองนะคะ เด่นสองนะคะ มานะคะ มารอบปกตินะคะ เจ็ดสองนะคะ แล้วก็สองสาม แล้วก็ วี ไอ พี อีกสองหนึ่งนะคะ ก็เป็น ตัวที่เน้นให้ทุกคู่นะคะ เจ็ดสอง สองเจ็ด ทุกอย่างต้องไปกลับนะจ๊ะ แล้วก็สองสามตัวตรงนะคะ แล้วก็สองหนึ่งก็ตัวตรงนะคะ ก็ เมื่อวานก็ถือว่าปังมากๆนะคะ สามคู่นะคะ มาสองน้อยนะคะ สำหรับเลขเด็ดนะคะ เลขเด็ดวันนี้นะคะ ก็ตามลุ้นต่อนะคะ ในงวดวันที่ ยี่สิบ นะคะ ก็ วันที่ ยี่สิบ นะคะ เดือนห้านะคะ ปี หกสี่ นะคะ ก็ให้เด่น เลขเด็ดวันนี้นะคะ ห้านอย สามนอยนะคะ หนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สามนอยก็จะมีพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ให้เด่นศูนย์รูดศูนย์วิ่งศูนย์นะคะ ลุ้นได้ทุกนอยนะคะ เฉพาะกิจก็ลุ้นได้นะคะ แต่แอดลงให้พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ตัวที่เน้นให้ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ นะคะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ลุ้นได้ทุกหน่อยจ้า ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ